อยากได้บ้านชั้นครึ่ง ขอมีระเบียงหน้าบ้าน ต้องหลังนี้เลยครับ P1992 บ้านชั้นครึ่งสีน้ำตาลสุดสวย หลังคาเล่นระดับ 2 สเต็ป พื้นที่ใช้สอย 252 ตารางเมตร งบก่อสร้าง 3 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ หลังนี้ได้ตามความต้องการเจ้าของบ้านเลยค่ะ มองเข้ามาด้านหน้า เราจะเห็นมีระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งมีความกว้างถึง4เมตร50เซนติเมตร3ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จะแบ่งโซนการใช้สอยนะครับออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือโซนชั้น 2 ด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องนอน จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนอนด้านบนจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ห้องนอนกว้าง4เมตร50 ความยาว 5 เมตรครับ สามารถวางเตียง 6 ฟุตตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนชั้นยกระดับด้านล่างนะครับ จะแบ่งโซนออกเป็นห้องรับแขก ห้องพระ ห้องครัว ห้องทานข้าว และโซนด้านล่างนะครับจะเป็นของที่จอดรถครับ การตกแต่งภายนอกจะเป็นออกแนวสีน้ำตาลอบอุ่นนะครับ เข้ากับธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมกับหลังนี้ครับ อยากให้ผมพูดถึงบ้านหลังไหน ทรงไหน สไตล์ไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากให้ผมดูเรื่องแบบบ้านให้ ก็ติดต่อผมทางไลน์นะครับ อยู่ด้านบนโปรไฟล์ได้เลยนะครับ